คนเรานะคะ พออายุย่าง60แล้ว ความเบื่อหน่ายก็เริ่มมาแล้ว ดูตัวเองเฉยๆว่า เราอารมณ์เปลี่ยนไปไหม เหมือนคนวัยทองอะค่ะ อารมณ์หมุน อารมณ์ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง อารมณ์เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยว อารมณ์ อ๋อ เพราะเราอายุมากนี่เองเนาะ ถ้าเราอายุมากเนี่ย อารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ แต่เราก็ต้องบังคับตัวเองนะคะว่า อารมณ์ต้องอยู่ตรงนี้ระดับนี้ เรานั่นเกินไปก็ไม่ได้ แต่บางทีอารมณ์คนเรามัน โอ้ นี่คืออารมณ์คนอายุ60เหรอ <laughs> นั่งคิดให้ นี่อารมณ์ของคนอายุ60ใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนี่คืออารมณ์คน นี่จะย่าง62แล้ว นั่งคิด อ๋อ มันเป็นอารมณ์อย่างนี้เองเนาะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง มันเป็นวัยทอง นี่วัยทองแน่ๆเลย อารมณ์อันนี้แต่ดีนะคะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่เป็นอะไรเลย ไม่เคยฉีดยาเลย แล้วไม่เคยเป็นอะไรเลย ถ้าเป็นก็เป็นไปเลย ตายไปเลย ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะคะเนี่ย มานั่งดู โอ้ คนอื่นเขาจะเป็นเหมือนเราไหมนะ อารมณ์เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยว โอ้ อารมณ์บอกไม่ถูกอะ ใครที่อายุจะย่าง60ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ 1ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี จิตใจต้องสม่ำเสมอ ต้องปฏิบัติธรรมเยอะๆนะคะ ถึงจะ อารมณ์มันถึงจะไม่นั่น ต้องบังคับตัวเองให้ได้ เนี่ยจะนั่งบังคับตัวเองอยู่เนี่ย นี่คืออารมณ์ของคนอายุ62แล้ว มันเป็นอารมณ์แบบนี้เอง เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวไม่อยากดี ไม่อยากยุ่งกับใครเลย ตุลานี้62แล้วนะคะ ต้อง ใฝ่ในธรรม ต้องนั่งกรรมฐานเยอะๆดูตัวเอง วันนี้หน้าไม่ค่อยดำนะ ที่หน้าดำเพราะอีเหมียวแหละ